ใครคือเจ้าของชายสี่หมี่เกี๊ยว วันนี้ผมแซมจะมาเล่าให้ฟัง พี่พันรบกำลานนะครับคือเจ้าของชายสี่หมี่เกี๊ยวเขาเป็นนักสู้ชีวิตจากร้อยเอ็ดนะครับที่จบแค่ป .4 และเข้ามาหางานทำในกรุงเทพทำทุกอาชีพนะครับตั้งแต่ยามขายไอติมรวมถึงรับจ้างทั่วไป แต่ทุกวันนี้เขาคือเศรษฐีพันล้านครับจุดเปลี่ยนของชีวิตเขาคือช่วงที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสเขาอยากจะขายบะหมี่เกี๊ยวด้วยเพื่อเพิ่มรายได้ครับแต่ว่าร้านที่ส่งเส้นบะหมี่เนี่ยไม่ขับรถมาส่งแถวร้านเขาครับก็เลยเกิดความคิดว่าโอเคงั้นทำเส้นบะหมี่เองเลยแล้วกันจบๆไม่ง้อก็ลองผิดลองถูกอยู่นานนะครับแต่ในที่สุดก็ทำสำเร็จครับและเปิดร้านของตัวเองชื่อว่าชายสี่หมี่เกี๊ยวแล้วชื่อชายสี่มาจากไหนคืองี้ฮะคือคุณพลบเนี่ยเขาชอบดูหนังจีนและสังเกตว่าหนังจีนเนี่ยมันจะมีตัวละครที่ชื่อประมาณว่าองค์ชายสี่อะไรแบบเนี้ยก็เลยเอามาตั้งชื่อร้านครับปัจจุบันนี้ชายสี่หมี่เกี๊ยวมีอยู่ประมาณ 4,500 สาขานะครับและขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวเมียนมากัมพูชาด้วยนะเรารู้ไหมครับว่าเขาขายอย่างอื่นด้วยนะอย่างเช่นพันปีบะหมี่เป็ดชายสี่ชิ้นเนื้อหรือว่าชายังไข่มุกนั่นก็ของเขานะครับปัจจุบันชายสี่หมี่เกี๊ยวมีรายได้ประมาณพันล้านบาทและปี 2564 จะเข้าตลาดหุ้นแล้วนะครับซอสพริกศรีราชาไม่ใช่แบรนด์ไทยเอ้าแล้วใครเป็นเจ้าของอ่ะเพื่อนๆอาจจะคิดว่าซอสพริกศรีราชาเนี่ยต้องเป็นของคนไทยแน่ๆนะครับเพราะว่ามีชื่ออำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีอยู่ในนั้นด้วยแต่จริงๆแล้วเจ้าของเขาเป็นชาวเวียดนามครับชื่อว่าเดวิดชานเขาอพยพหนีสงครามเวียดนามไปที่อเมริกาแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะครับจากนั้นก็เปิดบริษัทที่ชื่อว่าไหฟงฟู้ดเพื่อผลิตซอสพริกสูตรศรีราชาขายในปี 2523 ช่วงแรกเขาขายให้กับชาวเวียดนามที่อพยพมาอเมริกานะครับในราคาที่ไม่แพงแต่ตอนหลังเนี่ยฮิตในหลายพื้นที่ทั่วอเมริการวมถึงเม็กซิโกด้วยครับว่าแต่ทำไมใช้ชื่อว่าซอสพริกศรีราชาล่ะจริงๆแล้วซอสศรีราชาได้แรงบันดาลใจมาจากซอสศรีราชาพาณิชย์ที่มีเจ้าของเป็นคนไทยกำเนิดที่อำเภอศรีราชาเลยครับเจ้าของสูตรคือคุณแม่ถนอมจักรภาคเดิมทีเนี่ยทำกินเองในครอบครัวตอนหลังขายดีจนกลายเป็นของดีศรีราชาและได้รับความนิยมทั้งในไทยและเวียดนามเดวิดทานน่าจะเคยกินซอสพริกศรีราชาพาณิชย์นะครับและรู้ว่าชาวเวียดนามชอบพอย้ายไปอเมริกาเนี่ยก็เลยทำธุรกิจนี้ขึ้นมายำยำกับมาม่าใครเกิดก่อนกันลองเราดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมแซมพลสันเนี่ยจะมาเฉลยให้ฟังใครที่ตอบว่ามาม่าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าผิดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยยำยำเนี่ยเกิดก่อนมาม่า1ปีนะครับโดยยำยำเกิดในปี 2514 ส่วนมาม่าเกิดในปี 2515 และรู้ไหมครับว่ายำยำเนี่ยเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อแรกของไทยที่ไม่ต้องต้มนะครับแต่ว่าใส่น้ำร้อนแล้วกินได้เลยส่วนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทยแบรนด์แรกนะครับจริงๆมีชื่อว่าซันว่าครับซึ่งขายในปีเดียวกับที่ยำยำกำเนิดนะครับแต่ว่าเวลากินต้องต้มเท่านั้นส่วนยำยำเนี่ยมาที่หลังแต่ว่าเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ไม่ต้องต้มครับแค่ใส่น้ำร้อนก็กินได้เลยก็เลยขายดีครับจากนั้นมาม่าก็ตามมาติดๆครับทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ใส่น้ำร้อนแล้วกินได้เหมือนกันออกมาขายด้วยถึงแม้ว่ายำยำจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบรนด์แรกในไทยที่ใส่น้ำร้อนแล้วกินได้เลยนะครับแต่ว่าในแง่ของยอดขายเนี่ยยังตามหลังมาม่าอยู่เป็นเท่าตัวเลยครับโดยปัจจุบันนี้นะครับมาม่าครองตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปประมาณ 51-52% นะครับตามมาด้วยไวไว 24% และยำยำเนี่ย 23% ครับว่าแต่เพื่อนๆเนี่ยชอบกินยี่ห้อไหนแล้วก็รสอะไรครับมาคอมเมนต์บอกกันหน่อย ช้างดาวคือรองเท้าแตะขายดีอันดับหนึ่งของไทยไหนใครมีรองเท้าแตะช้างดาวบ้างครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยเจ้าของแบรนด์ช้างดาวก็คือนันยางรองเท้านักเรียนในตำนานที่ทั้งทนและก็ถูกครับพอมาทำรองเท้าแตะเนี่ยก็เลยต้องทนและก็ถูกเหมือนกันรองเท้าแตะช้างดาวก็เลยทำมาจากยางพารา 100% จึงทนถึกและก็ถูกครับช้างดาวผลิตมาตั้งแต่ปี 2498 ครับ ยอดขายสะสมเนี่ยประมาณ 100 ล้านคู่ครับ เริ่มแรกราคาคู่ละ 12 บาท ปัจจุบันราคาคู่ละ 99 บาท แต่ละปีช้างดาวขายได้ประมาณปีละ 5 ล้านคู่ครับ แล้วก็ส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับ อย่างเช่นเมียนมา บังคลาเทศ อินเดีย ลาว อินโดนีเซีย รายได้ของช้างดาวปี 2018 อยู่ที่ 550 ล้านบาท กำไรประมาณ 13.5 ล้านบาท ทุกวันนี้นะครับช้างดาวเป็นรองเท้าแตะที่ขายดีอันดับหนึ่งของไทยครองตลาดประมาณ 80% ของรองเท้าแตะราคาไม่เกิน 100 บาท ก็เรียกว่าไม่มีใครล้มช้างดาวได้เลยนะครับ ไหนใครมีช้างดาวบ้าง มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าคุณมีสีไหนหรือว่าชอบสีไหนครับ Hale's Blue Boy เป็นแบรนด์ไทยและกำไรปีละพันล้าน ไหนใครชอบกิน Hale's Blue Boy รสอะไรบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อย เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเจ้าของ Hale's Blue Boy เนี่ยเป็นพี่น้องตระกูลพัฒนาอเนกซึ่งแต่ก่อนพวกเขาทำธุรกิจร้านโชห่วยครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยน้ำหวานผสมน้ำในบ้านเรายังไม่มีขายครับพี่น้องตระกูลพัฒนาอเนกเนี่ยก็เลยคิดสูตรน้ำหวานขึ้นมาในชื่อว่า Hale's Blue Boy เนี่ยนะครับ
และวางขายในปี 2502
รสชาติที่คนคุ้นเคยที่สุดก็คือน้ำเขียวน้ำแดงก็คือสละแล้วก็ครีมโซดาเนี่ยแหละครับซึ่ง Hale's Blue Boy เนี่ยมีทั้งหมด 9 รสนะครับไม่ใช่ขายแค่ในเมืองไทยนะครับแต่ว่าขายต่างประเทศด้วยอเมริกายุโรปจีนหรือว่าอาเซียนเนี่ยก็มีขาย ส่วนรายได้นะครับ 2 ปีล่าสุดปี 61 ขายได้ 2,889 ล้านบาทกำไร 749 ล้านบาท ปี 62 ขายได้ 3,769 ล้านบาทกำไร 1,099 ล้านบาท ไหนชอบกินรสอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ